ชาวบ้านที่อาศัยบนเกาะลันตาจังหวัดกระบี่เรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องควบคุมดูแลธรรมชาติสิ่งแวดล้อมหลังพบการบุกรุกทำลายป่ารวมถึงการออกเอกสารสิทธิที่ดินโดยมิชอบ กลุ่มเกษตรกรไร้ที่ทำกินจังหวัดกระบี่ร้องขอความเป็นธรรมหลังมีเจ้าหน้าที่รัฐขับไล่ให้ออกจากพื้นที่สวนปาล์มทั้งที่ก่อนหน้านี้ประกาศจะให้ความช่วยเหลือจัดสรรที่ดินทำกินให้กับชาวบ้าน ผู้ปกครองนักเรียนเกือบร้อยคนร้องผู้จัดงาน fashion week สองพันสิบสี่ เช่าที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีจัดงานหลอกว่าบุตรหลานจะได้เดินแบบสุดท้ายเสียทั้งเงินและไม่ได้เดินแบบ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลในรายการสถานีประชาชนค่ะวันนี้วันจันทร์ที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะคะในห้องส่งของเรามีพี่น้องเดินทางมาจากจังหวัดกระบี่สองกลุ่มด้วยกันนะฮะกลุ่มแรกนะคะมีปัญหาเดือดร้อนมาจากเกาะลันตาเดี๋ยวขอตัวแทนท่านนี้ก็ได้นะคะอยากให้ทางรายการช่วยเหลือยังไงคะเชิญค่ะ
ช่วยเหลือเรื่องการบุกรุกป่าไม้ ทำลายป่า ออกเอกสารโฉนด บนพื้นที่ป่าเขตเกาะลันตาใหญ่ครับ
เราอยากให้เข้าไปตรวจสอบหน่อยว่าถูกต้องไหมชอบมาพากลไหมใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
เอาละค่ะส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะคะเป็นพี่น้องเกษตรกรที่ไร้ที่ทำกินใช่ไหมคะอยากให้ช่วยเหลือยังไงบ้างคะเชิญค่ะคุณพี่เชิญค่ะ
คือตอนนี้อยากให้ทางสถานีช่วยเหลือ ราษฎรและที่ดินทำกินเป็นของตนเอง ไม่มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเอง และถูกรังแกจากหน่วยงานของรัฐที่ผ่านมา
อืม
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยจัดสรรที่ทำกินให้ผู้ยากไร้ด้วย
ค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะต้องเรียนทั้งสองกลุ่มเลยนะคะชาวกระบี่ที่มาทางรายการเองก็ประสานงานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลายฝ่ายเลยนะคะเดี๋ยวจะได้มาพูดคุยกันแล้วใครที่มีคำถามมีข้อสงสัยให้เตรียมไว้ได้เลยนะคะจะได้ซักถามกันแต่ว่าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าวันนี้จะมีความคืบหน้าเป็นรูปธรรมให้พวกเราได้รับรู้มากที่สุดนะคะแล้วก็ขณะเดียวกันท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะคะใครที่มีปัญหาลำบากเดือดร้อนอาจจะเป็นความทุกข์โดยส่วนรวมนะคะของคนทั้งหมู่บ้านทั้งชุมชนนะคะของคนที่อยู่ในวิชาชีพเดียวกันอย่างเช่นพี่น้องเกษตรกรพี่น้องชาวประมงเป็นต้นนะคะก็สามารถร้องเรียนเข้ามาในรายการสถานีประชาชนได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสาธารณูปโภคนะคะถนนหนทางไฟฟ้าประปาที่ทำกินเรื่องของการหลอกลวงเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันนะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้เราช่วยกันได้นะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันช่องทางการติดต่อสื่อสารกับรายการนะคะก็คือหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 และ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ศ ศูนย์ สอง หก สาม ศูนย์ ถึง สาม ค่ะ หมายเลขเดียวกันนี้นะคะท่านผู้ชมก็ยังสามารถที่จะปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของข้อกฎหมายได้ เนื่องจากว่าสภาทนายความร่วมมือกับรายการสถานีประชาชนนะคะ ส่งทนายความมาประจำอยู่ที่รายการของเราทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ ทนายความท่านแรกคุณภานุวัฒน์พินทองค่ะ ท่านที่สองคุณพิมรักมาลาเพชรค่ะ และหนึ่งช่องทางในการติดต่อสื่อสารกันนะคะ ผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ค่ะ ที่หมายเลข สี่ สอง หก แปด แปด สอง สอง นะคะ แจ้งเหตุร้องทุกข์แนะนำติชมรายการได้หมดเลยค่ะ ครั้งละ หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์นะคะ และสำหรับใครที่แนะนำติชมรายการเข้ามา ช่วงนี้เราก็มีกล่อง set top box นะคะ หรือว่ากล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอลแจกให้นะคะวันละห้าเครื่องเอาละค่ะ แล้วก็ในส่วนของในช่องทางการติดต่อสื่อสารยังมีหนึ่งช่องทางนะคะ ก็คือใครที่ใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟน เล่น ไลน์ ได้เล่น Facebook ได้นะคะ เรามี ไอ ดี ไลน์ ขึ้นหน้าจอด้วยนะคะคำว่า People Thai พี บี เอส นะคะ ท่านก็สมัครเป็นเพื่อนกับรายการเรานะคะ add friend แล้วก็แจ้งเบาะแสความทุกข์ความเดือดร้อน ส่งภาพจุดอันตราย ภาพเหตุการณ์ต่างๆ ที่ท่านเห็นนะนะคะ อยากจะเตือนภัยกันส่งเข้ามาได้ หรือว่าพบเห็นคนพลัดหลงก็ถ่ายรูปส่งเข้ามาได้นะทางรายการจะได้ตรวจสอบว่าตรงกับที่เคยแจ้งหายในรายการหรือไม่นะคะ และก็จะได้มีการส่งต่อกับทางมูลนิธิกระจกเงานะคะ ให้ช่วยตรวจสอบให้ด้วยค่ะ เรื่องแรกนะคะท่านผู้ชมคะเราจะไปติดตามเรื่องที่เป็นประเด็นข่าวอยู่ด้วยนะคะ กรณีของผู้ปกครองนะคะ ซึ่งเป็นผู้ปกครองเกือบร้อยคนได้นะคะ ไปร้องทุกข์นะแจ้งความอยู่ที่สภ.คลองหลวงนะคะ บอกว่าถูกผู้จัดงาน fashion week สองพันสิบสี่ ซึ่งไปเช่าสถานที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ในอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีจัดงานขึ้น แล้วก็หลอกให้ลูกหลานนะคะกว่า ห้าร้อย คนมาเดินแบบ และสำหรับผู้ปกครองที่อยากจะดูลูกหลานเดินแบบ ก็ต้องเสียค่าสมัครเอ่อขออภัยเสียค่าบัตรนะฮะเข้าไปในงานมีราคาตั้งแต่ ห้าร้อย ถึง สองพัน เพื่อที่จะได้ชมลูกหลานเดินแบบ แต่สุดท้ายกลับไม่ได้เดิน อีกทั้งยังมีการกักตัวในห้องพักด้านหน้ามหาวิทยาลัย เมื่อเจรจาขอเงินคืนนะคะ ก็บอกว่าให้ไปแจ้งความ เรื่องนี้นะคะ เรามีตัวแทนของผู้ปกครองนักเรียน คุณไพโรจน์พนิษฐ์อัชชาชาญนะคะ พร้อมอยู่ในสายแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ คุณไพโรจน์ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เรียนถามคุณพ่อนะคะว่าน้องที่น้องลูกสาวเราอะนะคะที่ได้เข้าร่วมโครงการนะนะคะเขาบอกไหมคะ ตัวทางผู้จัดงานบอกไหมคะว่าให้ลูกเราไปเดินแบบ มีการแจ้งมาเป็นลายลักษณ์อักษรไหมคะ
อ่าบอกครับ
หรือว่าบอกด้วยวาจาคะ
อ่ามีการบอกแล้วว่ามีการออดิชั่นก่อนครับ มีการไปออดิชั่นแล้วก็มีการคัดเลือกครับโดยให้ซื้อเสื้อครับ
อ๋อ เดี๋ยวก่อนมีการไปออดิชั่นก็คือมีการไปคัดเลือกกันก่อนว่าใครจะได้เข้าร่วมโครงการ แต่ในการออดิชั่นบอกชัดเจนเลยไหมคะว่าถ้าใครสอบผ่าน
ใช่ครับ
คุณจะได้ร่วมเดินแบบในวันที่ สามสิบเอ็ดสิงหาคมบอกชัดเจน
ถูกต้องครับ ชัดเจนครับ
ชัดเจนแล้วลูกสาวเราก็ได้รับการตอบรับว่าผ่านการคัดเลือกด้วยไหมคะ
ครับผม
ค่ะ แล้วพอไปถึง
มีมีมีการอ่ามีการ
เชิญค่ะ
ครับครับ
ค่ะว่ายังไงคะคุณพ่อเขาทั้งผู้จัดงานเขาแจ้งลูกสาวว่า
เขามีเขาให้ออดิชั่นครับก็ต้องมีการตอบรับครับว่าลูกเขาได้รับการคัดเลือกครับ แล้วก็มีการนัดหมายกันให้ไปซ้อมครับ
โดยคัด ค่ะ
แล้วก็มีการให้ซื้อเสื้อครับ
ค่ะ
เด็กเด็กเด็กทุกคนที่จะเข้าออดิชั่นต้องซื้อเสื้อครับทุกคนครับถึงได้รับการออดิชั่นครับแล้วก็คัดเลือกเข้ามาครับ
ค่ะโดยค่าเสื้อนี้ตัวเท่าไหร่คะคุณพ่อ
ก็มีตั้งแต่ร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยครับ
ค่ะแล้วตรงนี้ต้องเสียค่าสมัครอย่างอื่นอะไรด้วยไหมคะนอกเหนือจากค่าเสื้อแล้ว
อ่าเบื้องต้นยังไม่มีครับแต่หลังหลังจากที่ออดิชั่นเสร็จนะครับก็ในในวันที่ไปซ้อมเนี่ยครับได้มีการผู้จัดเขามีการมาแจ้งเพิ่มนะครับ
ค่ะ
ว่าท่านผู้ปกครองเนี่ยจะต้องซื้อบัตรเข้าชมบุตรหลานที่ผ่านการออดิชั่นครับ
ค่ะ
แล้วก็ มีแยกเด็กที่ออดิชั่นออกเป็นสองกลุ่มครับ
ค่ะ
โดยโดยเด็กที่ออดิชั่นผ่านเนี่ยจะมีการคัดเลือกอีกกลุ่มหนึ่งให้เป็น ambassador ของทาง บริษัทครับ
ค่ะ
แล้วก็ สัญญาว่า จะค่าเสื้อผ้าหน้าผมทางบริษัทจัดหาให้ครับ
ค่ะ
แต่พอถึงวันนี้คือไม่มีครับ
ก็คือเด็กๆทุกคนต้องไปแต่งหน้าทำผมเอง
ใช่ครับ
นะคะแต่ว่าในกรณีนี้ไม่ได้มีการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายอื่นๆนอกเหนือจากค่าเสื้อยืดนี้ใช่ไหมคะ
ครับแล้วก็มีค่าบัตรครับที่ผู้ปกครองต้องต้องซื้อครับ
ถ้าอยาก
โดยโดยบัตรเนี่ยมีมีราคาตั้งแต่ห้าร้อยเจ็ดร้อยพันพันห้าสองพันครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็
และในก็
วันที่ผู้ปกครองไปเนี่ยคือทางผู้จัดแจ้งว่าบัตรห้าร้อยหมดครับ
อืม ค่ะ
ก็คือไม่มีจำหน่ายครับ
ค่ะ ก็ต้องไปซื้อบัตรที่แพงขึ้น
แล้วก็พอถึงวันงานจริงๆครับพอเข้าไปบัตรห้าร้อยเนี่ยคือที่นั่งห้าร้อยไม่มีคนนั่งครับ
อ๋อค่ะ
ครับผมว่างเปล่าครับมีนั่งอยู่สี่ห้าคนครับ
แต่ในขณะที่ ค่ะแสดงว่าในขณะที่ผู้ปกครองเองก็ซื้อบัตรใบละพันกันไปแล้วใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
ค่ะคราวนี้ถามคุณพ่อนะ
พอพอถึงเวลาครับครับผม
ค่ะเชิญค่ะ
พอถึงเวลาครับก็มีการนำเด็กในคอนโดของตัวเองครับในสังกัดของตัวเองมาเดินโชว์ครับ โดยโดยที่เด็กที่มาจากต่างจังหวัดหรือที่เด็กที่ทางบริษัทเรียกมาออดิชั่นเนี่ยนะครับก็ให้เดินแบบประปราย นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วกว่า สามร้อยถึงสี่ร้อย คนยังไม่เดินครับ
ค่ะ
จนจน
คุณพ่อ
เจ้าของเดินปิดงานครับ
ค่ะ ก็เลยทำให้รู้ว่าลูก
ให้ ครับผมให้ให้เด็กไปรอตั้งแต่ มีการนัดให้เราไปรอตั้งแต่สี่โมงเช้าครับ
ค่ะ
แล้วก็มีการเรียกเรียกรวมรวมเด็กตั้งแต่บ่ายโมงนะครับ
ค่ะ
จนถึงห้าโมงเย็นนะครับเด็กที่ไปรอเนี่ยคือข้าวข้าวน้ำก็ไม่ได้ได้ทานกันนะครับแล้วก็ยังไม่ได้เดินนะครับ
อืมคุณพ่อได้ไปถามผู้จัดงานไหมคะว่าเอ๊ะแล้วเมื่อไหร่ลูกสาวผมจะได้แสดงลูกสาวผมจะได้เดิน
อ่ามีการสอบถามครับ
ได้รับคำตอบว่า
อ่าเขาบอกไม่ทราบครับขึ้นอยู่กับผู้จัดให้คุยกับผู้จัดเองครับ
นี่คือเราไปถามกับเจ้าหน้าที่คนอื่นใช่ไหมคะแล้วคุณพ่อได้ไปถามกับผู้จัดไหมคะ
อ่าใช่ครับถามกับสตาฟครับ
ค่ะคุณพ่อได้ไปถามกับผู้จัดไหมคะ
ถามครับมีการสอบถามแล้วก็มีการเอ่อเข้าไปคุยกันในห้องครับ
ได้รับคำตอบว่า
เอ่อเขาก็บอกว่าเขาเอ่อ บริหารผิดพลาดครับ
เขาบอกอย่างนั้นเหรอคะ
อ่าใช่ครับเขายอมรับว่าเขาบริหารผิดพลาดครับไม่ใช่เป็นมืออาชีพครับ
แล้วการบริหารผิดพลาดนี่คืออะไรคะคือทำให้ไม่ได้ไปเดินแบบตามที่ตกลงกันไว้
ใช่ครับ
แล้วเขาบอกไหมคะว่าเขาจะรับผิดชอบยังไงคะ
ซึ่ง ก็เบื้องต้นมีการเจรจากันในห้องนะครับก็มีผู้ปกครองตัวแทนประมาณสามสิบท่านนะครับเข้าไปเจรจา
ค่ะ ค่ะ ข้อสรุปเป็นยังไงคะคุณพ่อ
ครับ ก็เบื้องต้นเนี่ยตอนแรกเนี่ยทางคุณไอซ์เองอ่ะคือผู้จัดเนี่ยนะครับเขาเขายอมที่จะชดใช้ก็คือเอ่อคืนเงินให้นะครับ
ค่ะ
แต่ แต่ใจครับ บอกให้ไปแจ้งความเอาเองครับ
อ๋อ ที่ที่บอกว่าให้ไปแจ้งความเอาเองนี่คือใครบอกคะ
ทางคุณไอซ์ครับ
บอกจะชดให้แต่จะชดใช้ให้แต่ให้ไปแจ้งความเอาเองนะ
ใช่ครับ
ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเรื่องนี้นะท่านผู้ชมนอกจากเราพูดคุยกับคุณพ่อไพโรจน์ซึ่งเป็นผู้ปกครองซึ่งเดินทางมาจากจังหวัดบุรีรัมย์แล้วนะฮะเราก็ประสานงานไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจพันตำรวจโทอุทัยแววไทยสงฆ์ค่ะพนักงานสอบสวนผู้ชำนาญการพิเศษของสภ.คลองหลวงพร้อมอยู่ในสายแล้วนะคะสวัสดีค่ะท่านรองอุทัยคะ
สวัสดีครับ
ค่ะกรณีนี้นะคะรวมผู้เสียหายที่ไปแจ้งความที่สภ.ทั้งหมดกี่ท่านคะ
ที่มาทั้งหมดก็ประมาณห้าสิบกว่าคนนะครับ
ค่ะแล้วทางตำรวจดำเนินการยังไงคะ
ครับ เบื้องต้นเราก็สอบปากคำไว้ส่วนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็ลงบันทึกประจำวันไว้แล้วก็ให้ที่อยู่ให้หมายเลขโทรศัพท์สำหรับติดต่อในนัดวันสอบปากคำไว้นะครับแล้วก็พาลูกกลับไปก่อน
ค่ะ อืม แล้วในกรณีนี้ทางตำรวจสามารถติดต่อทางผู้จัดงานครูไอซ์ที่ว่านี้ได้ไหมคะ
ก็พยายามติดต่ออยู่นะครับแต่ว่าก็ยังไม่รับสายนะครับ
ค่ะ แล้วทางตำรวจจะมีการตั้งข้อหาอย่างไรไหมคะหรือจะดำเนินการต่ออย่างไรคะในเมื่อติดต่อทางคู่กรณีไม่ได้
ในส่วนในส่วนของตำรวจก็กำลังรวบรวมพยานหลักฐานอยู่นะครับตามที่ข้อเท็จจริงที่ผู้เสียหายผู้ปกครองมาแจ้งความก็คือมีการหลอกให้ซื้อบัตรเข้าไปเพื่อจะได้ดูลูกตัวเองมาเดินแบบแต่ว่าส่วนมากแล้วก็จะไม่ได้ดูนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าลูกไม่ได้เดินนะครับ
ค่ะ สรุปตำรวจ
ก็อาจจะเข้าข่ายหลอกลวง
ค่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้มีการตั้งข้อหาใดๆใช่ไหมคะ
ครับครับ ครับครับยังไม่เป็นการตั้งข้อหาเรากำลังสอบพยานอยู่ครับ
ค่ะเอาละค่ะคือกรณีนี้ต้องเรียนท่านผู้ชมนะคะว่าทางรายการสถานีเองก็พยายามประสานงานนะทั้งเบอร์มือถือทั้งเบอร์อื่นๆนะคะที่จะติดต่อกับทางคุณครูไอซ์แต่ว่าก็ไม่สามารถติดต่อได้นะคะแล้วก็ประสานงานไปยังทางมหาวิทยาลัยที่ให้เช่าสถานที่ในการจัดงานก็ได้รับทราบนะคะว่าก็ เป็นเพียงแค่ให้เช่าสถานที่นะในส่วนของทางนายนพดลแป้นวงหรือว่าครูไอซ์สถาบัน Perfect Model Academy ก็เป็นคนที่ติดต่อเข้ามานะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับมหาวิทยาลัยในการจัดงานใดๆนะฮะเอาละค่ะเดี๋ยวเรื่องนี้นะคะทางคุณพ่อไพโรจน์อยากจะฝากอะไรถึงทางครูไอซ์สมมติว่าถ้าเกิดเขาชมรายการอยู่นะฮะหรือว่าอยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยเหลือยังไงเชิญค่ะ
ครับผมจริงๆแล้วครับคือจุดประสงค์ของพวกเราครับเราต้องการให้เด็กทุกคนนะครับที่มาในงานนี้ครับได้แสดงออกนะครับแต่ไม่คิดว่าจะมาเจอกับเหตุการณ์อย่างนี้ครับเด็กทุกคนก็มีความฝันนะครับแต่ โดนผู้ใหญ่นะครับ บางท่านนะครับที่เห็นแก่ผลประโยชน์ส่วนตัวครับหาแสวงหาผลประโยชน์จากเด็กนะครับเอาความฝันของเด็กเนี่ยมาเป็นเครื่องมือเป็นตัวล่อนะครับในการหา ผลประโยชน์เข้าเข้าสู่ตัวเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมอยากจะเตือนภัยไปยังผู้ปกครองหลายๆท่านนะครับที่มีบุตรหลานนะครับแล้วก็มีความฝันนะครับอยากจะให้บุตรหลานเนี่ยมี เป็นดาราหรือมีการแสดงออกนะครับในการพัฒนาบุคลิกภาพต่างๆเนี่ยครับก็เวลาจะ มีการติดต่อเข้ามาเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยครับช่วยพิจารณา รายละเอียด ให้ถี่ถ้วนอีกทีเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยนะครับ แฝงไปด้วย กลยุทธ์ทางการตลาดนะครับ เอาผลประโยชน์เข้ามาแอบแฝงนะครับในการจัดงานครับ
ค่ะเอาละค่ะขอบคุณคุณพ่อไพโรจน์มากๆนะคะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ยินดีค่ะยังไงก็ฝากทางท่านพันตำรวจโทอุทัยแววไทยส่งด้วยนะคะ ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะเรื่องนี้เกิดขึ้นนะคะก็คงจะต้องไปตรวจสอบอย่างที่ตำรวจว่านะคะสอบปากคำทั้งสองฝ่ายว่าเท็จจริงเป็นอย่างไรตกลงกันไว้อย่างไรนะคะเข้าข่ายหลอกลวงกันหรือไม่แต่ว่าช่วงหน้าค่ะท่านผู้ชมคะเราจะมาติดตามทุกร้อนของพี่น้องจากจังหวัดกระบี่วันนี้เดินทางมาไกลด้วยนะคะชาวบ้านกลุ่มเกษตรกรไร้ที่ทำกินจังหวัดกระบี่ร้องขอความเป็นธรรมกรณีเจ้าหน้าที่รัฐขับไล่ออกจากพื้นที่เมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมาทั้งนี้เมื่อเดือนกันยายน สองพัน ห้าร้อยห้าสิบห้า ได้ประกาศรับสมัครชาวบ้านที่ไม่มีที่ดินทำกินเป็นของตัวเองให้ไปลงทะเบียนเข้ารวมกลุ่มกับเกษตรกรสิทธิชุมชนไร้ที่ทำกินเพื่อจัดสรรที่ดินในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าแหลมและป่าคลองพึ่งนะคะติดตามรายละเอียดเรื่องนี้ได้จากคุณธิดารัตน์ สินปรึกษาในสถานีประชาชนช่วงหน้าค่ะ